บะหมี่ซึ่งบะหมี่เป็นเส้นแบนนะ
บะหมี่เป๊าะ
บ้านคุณเรียกอะไร
เป๊าะ
บะหมี่เป๊าะเหรอ
เป๊าะ
ทำไมถึงเรียกบะหมี่เป๊าะวะ บ้านนี้เรียก
เขาตีไม้เปาะเปาะไงไฟเอ้ย ไม้มึงเวลามึงตีมึงดังอะไรอะโปกโปกเหรอ
คือวิธีการทำเส้นหมี่ของเขา ตีเปาะเปาะอย่างนี้กูไม่กล้าพูดเลยกูกลัว
แม่กูประจำเดือนมาปะวะ
<laughs> กูจะเมโนพอแล้วจะเมนหมดแล้ว
เออนี่คิดว่าหมดไปนานแล้ว
จากอะไร
ฮะ
จากอะไร
จากความแบบอนามาอยู่ เข้ามาแล้วมึงแม่กูคืบคลานแล้ว
มาแล้ว
อ้าวกินกินไปเลยอ้าว
โอเค
จริงๆอันนี้ไม่ใช่บะหมี่ป๊อกนะลูกรู้ป่ะ
ใช่โดมมึงมั่ว
อ้าว
มันเป็นบะหมี่เส้นแบน
เนี่ยกูทุก
อ้าวเหรอ
เก่งขึ้นมาเลยเชีย
แล้วมันมีป๊อเป็นยังไงอะ
ไม่มีป๊อกมันจะกลมๆไงลูกแล้วเขาจะใส่แบบว่ามันเป็นบะหมี่อ่ะหมี่กลมๆอ่ะบะหมี่เส้นธรรมดาเส้นเล็กๆธรรมดา
ไม่ใช่อันนั้นคือบะหมี่ป๊อกป๊อก
อ่ะแล้วนี่คืออะไร
ป๊อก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 คือกอไก่คือเสียงป๊อกป๊อกที่เขาตีตีตีด้วยเขียงไม้
แล้วนี่ แล้วที่หนูหมายความว่าคืออะไร
บะหมี่เป๊าะหมายถึงว่าเส้นเป๊าะ บะหมี่เส้นแบนนะเขาเรียกบะหมี่เป๊าะแม่ลอง search ดู